สวัสดีชาว Play Together ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนั่นเองค่ะ หรือกิจกรรมโรงเตี๊ยมหรือว่า ตรุษเกาหลีนั่นเองนะคะ หรือว่าปีใหม่ของเกาหลีนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็เข้ามาภายในกิจกรรมนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับของรางวัลที่กระดานประจำวันกันด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งของในกิจกรรมปีนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สองนะคะ ที่ของรางวัลน่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับของรางวัลกันนะคะ ต่อไปก็คือการล่า monster นะคะ หรือว่าจับ monster นะคะ ด้วยการใช้ค้อนนะคะ หรือว่าอีเตอร์นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีค้อนมาให้เราฟรีด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปที่ เอ็น พี ซี นะคะ เพื่อไปรับค้อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็สามารถผลิตของได้นะคะ วัตถุดิบนะคะก็ได้มาจากการที่เรานะคะ ไปล่า monster นะคะ ก็จะมีของมาให้ให้เราผลิตนะคะ เมื่อผลิตเขาก็จะได้ของรางวัลตามที่กำหนดนะคะ ก็จะเป็นชุดเกาหลีนะคะ ทุกคนเป็นชุดสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ภายในกิจกรรมนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ มาดูได้เนาะว่าเราทำตรงไหนไปบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมี เอ็น พี ซี มาคอยบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ซึ่ง เอ็น พี ซี คนนี้นะคะก็คือ เฒ่าแก่นะคะ หรือว่านายหญิงนะคะ ซึ่งมาคอยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ก็จะมามาว่าเรื่องของเรื่องนะคะก็คือ monster นะคะก็คือทำร้ายโรงเตี๊ยมหรือว่าทำโรงเตี๊ยมพังนั่นเองนะคะทุกคนใครที่ยังไม่เข้ามาทำกิจกรรมหรือเข้ามาภายในเกมนะคะ ก็สามารถเข้ามาภายในเกมทำกิจกรรม แล้วก็ดูรายละเอียดกิจกรรมในนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือกิจกรรมครั้งนี้ก็คือน่ารักมากๆอย่างที่บอกนั่นเองนะคะ ทุกคนก็เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ทุกคนว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็ เป็นกิจกรรมที่มีไอเทมแล้วก็มีของน่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งตรงนี้แล้วก็มีอีกที่หนึ่งจะเป็นโรงเตี๊ยมนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นโรงเตี๊ยมที่เราสามารถมาผลิตของตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโรงผลิตนะคะ ซึ่งเรามาผลิตของได้ผลิตค้อนนะทุกคน ซึ่งก็อุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบก็มาจาก monster นะคะ ทุกคนก็หรือว่าโรงเตี๊ยมเนี่ยเราก็สามารถมาผลิตได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือที่ลานกิจกรรมตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็เข้ามา ผลิตได้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งของก็เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็เข้ามาดูกันได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่เรานะคะล่า monster ให้ดูค่ะ ซึ่ง monster นะคะก็สามารถนะคะ มาล่าที่ ตรงบริเวณแถวแคมป์ได้นะคะ หรือว่าตรงไหนที่จะมีไม่ว่าจะเป็นพลาซ่าหรือว่า downtown หรือว่า downtown นะคะ ก็สามารถมา ล่า monster นะคะ ก็ใช้อีเตอร์นะคะ หรือว่าค้อนนะคะทุบเพื่อจะสามารถ นำนะคะ พวกผงชาหรืออะไรพวกนี้นะคะมา มาทำวัตถุดิบมาทำผลิตไอเทมนะคะ ส่วนร้านค้านะคะก็จะมี มีทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะคะ ทุกคนแล้วก็มีงูดุกดิกนะคะ สีชมพูสีฟ้านะคะ ก็ใครที่ชอบชอบเนาะก็เข้ามาดูได้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งสินค้าเก่าแล้วก็สินค้าใหม่นะคะ ชอบก็เข้ามาดูเข้ามาซื้อกันได้นะคะ หรือว่าจะใช้บัตรฟรีใช้เพชรก็ได้นะคะ ทุกคนก็เข้ามาดูเข้ามาแบบ เอ่อจับจองกันได้นะคะ ทุกคนก็มีทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่นะคะ ชอบอันไหนก็เข้ามาดูที่ร้านค้าได้เลยนะคะ ต่อไปก็คือโรงผลิตนหกรรมนะคะ ทุกคนซึ่งเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็คือจะไม่มีเลยนะคะ ทุกคนซึ่งส่วนมากแล้วโรงผลิตนหกรรมเนาะก็จะไปอยู่ตรงลานกิจกรรมหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะสำหรับก็ที่เราได้หามาได้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย